สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Messenger กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่โน้ตหรือว่าแชร์ความคิดเห็นให้กับแชท Messenger ของเรากันนะคะ อย่างแรกให้มาที่ Messenger ค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่ Messenger ของเราแล้ว เราจะเห็นเครื่องหมายบวกที่ด้านบนของแชท Messenger ของเราให้เราคลิกตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะมาแชร์ความคิดเห็นหรือว่าใส่โน้ตตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาให้เรามากดที่คำว่าแชร์ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโน้ตของเรานะคะ เขาก็จะปรากฏให้อยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะ ส่วนวิธีการเปลี่ยน เราสามารถเข้ามาคลิกที่โน้ตเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาเลือกที่ Leave a new note นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาเปลี่ยนข้อความตรงนี้ได้เลยค่ะ กดแชร์เหมือนเดิมนะคะ อ่า โน้ตตรงนี้ก็จะเปลี่ยนให้เราแล้ว ส่วนวิธีการลบก็แค่มาแตะที่โน้ตเหมือนเดิม แล้วก็มาเลือกที่ delete note นะคะ ระบบก็จะถามคุณแน่ใจหรือไม่ ว่าต้องการลบโน้ตของคุณออกให้เรามาเลือกที่ลบออกค่ะ ในส่วนโน้ตของเราตรงนี้ก็จะถูกลบแล้ว โน้ตตัวนี้ค่ะ เขาก็จะมีระยะเวลาการอยู่แค่หนึ่งวันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีเครื่องหมายบวกแบบนี้ ให้เราไปอัปเดต Messenger Facebook ของเราให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันก่อน เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะแชร์ความรู้สึกหรือว่าใส่โน้ตของเราได้ในแชท Messenger คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ